ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพี่ปุณปุณ CS กันอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าเวลาเรากินอาหารที่อร่อยเนี่ยคือเรากินไปแค่อันเดียวมันก็อร่อยแล้วใช่ปะแต่พอเรากินเยอะๆเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าเราจะอร่อยมากแค่ไหนวันนี้ผมเลยจัดนี่เลยฮะนี่มันคือถั่วนะนี่คือผมกรอกถั่วมาเยอะไม่ใช่กรอกดิคือผมขอเรียกว่าผมแกะถั่วมาใส่ในถ้วยนี้ตั้งเยอะแยะเลยนะผู้ชมดูดิมันเยอะมากขนาดไหน วันนี้ผมจะเอาถั่วเนี่ยมากรอกใส่ปากผมเองนะ ผมอยากจะรู้ว่าถ้าเราเอาถั่วเนี่ยเยอะๆเนี่ยเพราะปกติเวลาผมกินถั่วแค่2-3เม็ดมันก็อร่อยแล้วใช่ปะคือมันกลมกล่อมมันอร่อยอ่ะ ผมอยากจะรู้ว่าถ้าเรากรอกไปเยอะๆเงี้ยมันจะเป็นยังไงนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปเห็น ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะคุณผู้ชมครับ ว่ามันจะอร่อยมากน้อยแค่ไหน โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มเอาถั่วมากรอกปากนะคุณผู้ชม 1 2 3